สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการแข่งขันแบดมินตันไทเปโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการ World Tour ระดับ ซุปเปอร์ สามร้อย รอบรองชนะเลิศ ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์ มือวางอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก พบกับซิมยูจิน มือวางอันดับที่ สิบห้า ของโลกจากเกาหลีใต้ ผลการแข่งขัน พิงค์พิชามนชนะ สองต่อ หนึ่ง เกม ด้วยสกอร์ สิบสอง ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสาม เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับซุปเปอร์ สามร้อย ครั้งแรก ไปพบกับ โทโมกะ มิยาซากิ มืออันดับที่ แปด ของโลกจากญี่ปุ่น ที่เอาชนะอันนาติฮูดามืออันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลกจากอินเดีย สองต่อ ศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเอ็ด สำหรับคู่อื่นที่น่าสนใจประเภทชายเดี่ยว โลเคียนยู ชนะ หวังซื่อเหวย สองต่อ ศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ